สวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องครับอ้าวเออยกมือไหว้พี่ไหว้น้องเขาเนี่ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นว่าให้แฮงทักทายอยู่บ่าวสุดท้ายสิมาหยังเอา
ผมว่าสิไปเอาหนูนั่นแหล้วครับเมื่อคืนนี้ยิงแล้วบ่ได้ครับผม
บ่ได้ไปหาแม่นบ่ครับ
กำลังจะไปหาครับตอนนี้ครับเตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับผมนี่ไป
ไปหา เตรียมอุปกรณ์มามีมีด
พี่น้องไป ครับผม
คือบ่าวมีต้องขอร้องแล้วพี่น้องผมว่าไปหาหนูกับบ่าวสุธายิ่ง มั่นใจว่าถือกอยู่ที่มันมีขนกับมันมีห้อยซีนมันน่ะนะติดมือบ่าวมีบ่าวสุธา
ครับผม
บัดที่นี่
เดี๋ยว
ต้องถางดิบ่าวสุธาคิดว่าคันเป็นสีใด
ถางถางก็ต้องถางครับผม
ถางก็ต้องถางแม่นบ่ครับผม
แม่นครับผม
กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองบ่าวสุดท้ายแหงบ่ยอมก็บ่าวมีพี่น้องคันได้ยิ่งแหงไปเป็นมันๆเขาเนาะพี่น้องเนาะเอาสวัสดีครับตามที่พี่ที่น้องแนะนำมาบางท่านก็สวัสดีบ่สวัสดีก็แต่ว่าบ่าวสุดท้ายนี่มือไม่อ่อนดีครับพี่น้องผมตามที่พี่น้องแนะนำมานั่นแหละแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปนั่งกินลาบงัวแล้วก็ทักทายพี่ทักทายน้องอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
บ่ว่าสิเป็นบ่าวเกาหลีบ่าวสุดท้ายผ่านเธอ เอ่อหรือหลายๆท่านนั่นแหละ ที่เคยเป็นทีมงานเฮาพี่เตี้ยแน่จังซี่นะเอามานั่งพูดคุยกัน กับพี่กับน้องตามที่พี่น้องแนะนำมาเนาะครับเนาะแต่ว่าก่อนอื่นบ่าวมีบ่ได้แกล้งแถลงไขอีหยังเด้อบ่โดยที่มาบอกบ่าวสุธานี่ก็คือ ตอนบ่าวมียิงสารภาพก่อนว่าบ่าวสุธาเนาะ
ครับผม
ตอนที่บ่าวมีวื้อกระโพกเข้าไปนั่น องศาหนูมันสิยุ่งสิ มันสิเป็นพื้นเรียบ พอบ่าวมีวึ่งพุ่งแม่นบ่แล้วซ่องเข้าไปมันบ่เห็นโตหนูแล้ว ก็นำซ่อง นำซ่องบาดนี้เป็นหยังพี่น้องจังว่าเห็นตัวบ่เห็นตัวนั่นเอาเว้าตรงๆบ่าวมีบ่ฮู้เพราะว่าบ่าวมีใส่กล้องจากมือถือเนี่ย ซ่อนใส่เข้าไปในกอไผ่นะพี่น้องซ่อนใส่เข้าไปน้ำเหลือบกอไผ่เพราะว่าสิเป็นช่องเป็นไดนั่นนะพี่น้องบางท่านก็เห็นก็ทักเข้ามาบอก บ่าวมีก็ บ่บ่าวมีนั่นว่าบ่ถือบ่าวมีก็จมเกินว่าจบคลิปเห็นบ่อันนี้สาบานให้ตายพี่น้องผม ว่าบ่เห็นอีหลีเพราะพี่น้องบอกเช็คคลิปอ่ะโอเค เห็นตัวก็สิไปถางเอาสองตัวพี่น้องดีใจสุดยอดพี่น้องผมกลัวสิได้วัยรุ่นกลุ่มนี้บ่ธรรมดาเหลืออีก ตัวคือสองตัวบ่นี่บ่แน่ใจบ่าวสุธาเอาไปลุยกันเลยพี่น้องผม
ลุยกันเลยครับพี่น้องป้า
ไป ไปเฮา ไปบ่าวสุธา มัน คือบ่าวมีใส่อ่า กล้องจากมือถือเนี่ยเด้เข้าไปในกอไผ่แต่ว่าหัวบ่าวมีน่ะมุดเข้าไปบ่ได้มันก็เลยบ่เห็นตัวหนูพี่น้องผมบ่ได้ตีแต้งแถลงไขอีหยังเด้อครับพี่น้องเด้อให้เข้าใจกันตามนี้บางท่านก็ว่าเห็นหนูบ่เอาซัวหลาย หนูมันก็เห็นตะกล้องบ้ามีนะบ่เห็นพี่น้องผมเดี๋ยวบ้ามีสิอ่าไปถ่ายที่สถานที่จริงให้เบิ่งแล้วพี่น้องเนาะก็สวยมาแล้วแหงย่านบ่าวสุธาบ่อยู่เฮียนอยู่พี่น้องผม ได้มือถางมาย่างดีแล้วบ่ต้องห่วงพี่น้องส่วนบักที่กัดกดๆอยู่เทิงกอไผ่บ่ทันได้พี่น้องผมตัวนี้อาจสิเป็นลูกมันก็เป็นที่บังห้องอีกๆนั่น เอาเข้ามาอ้อยต่อพร้อมเด้บ่าวสุธาผม ไปพี่น้อง มันต้องจัดให้เด็ดให้ขาดเนาะครับเนาะ ต้องถึงขันทางกันละพี่น้องผม เพราะว่าเฮ็ดจังไดมันก็เอาบ่ได้ดอกมันอยู่มันหนาม ก็ไผ่บงเนาะ เอามาหวานแล้วว่าสุธาบ้ามีน้ำมาเดียนกลัวหนูตัวไหนถือกบ้ามีสั้นโว้นี่บ่พี่เป็นไปบ่ได้บ้าวสุธาเอ้ย <laughs> เบิดเก่าเป็นสอบ ส่วนอ่า บ่าวสุธามีสมาชิกบอกอยู่ได้ว่าให้หาแหมาตึกนี่ นี่มันบ่มีปลาบ่าวมีว่า เออคือจังได เอาเดี๋ยวสิบอกบ่าวสุธากวาดบ่าวมีมาสั้นโว้ไปทางพี่ดิ มื้อนั้นสั้นโว้อยู่นี่บ่ถึกขึ้นมาบ่ถึกนั่นล่ะ บาดนี้บอกที่เด็ดบ่าวสุธาเอ้ย สั้นโว้อยู่นี่บ่ถึกเอาสั้นโว้ไปเที่ยวนึงแล้ววังสี่หามือแต่ว่ามันเข้ากองเขาอยู่มื้อนั้นมองนี่น้ำเต็มอยู่มันเป็นกลางออกมามันมันมันคอลอยอยู่หั่นเฮ็ดตาแดงจึงครึ่งเบิ่งบ่าวมีนั่งคอลอยอยู่หั่นละบาดนี้ บ่าวมีสิเอากับพวกซ่อนซ่อนซ่อนเข้าไปเดยิงมันไปก่อนเนาะบัดก็เลยมาถางออกเลย กัดพวดพวดอยู่นี่แล้วกูมือก็ได้ เอาเขาไปว่างไว้น้ำมันนั่นจอเห็นบ่นั่นจอจากทางใต้มากินฉลาด ไปเฮา มาพี่น้อง บ่าวสุธาได้ผ้ามาน้ำปานนี่บ่รอดบ่รอดแท้พี่บ่าวมีเฮ็ด หูมันหูคักหลายบ่าวมีเฮ็ดทางขึ้นไปพุ่นวาด
แบบนี้แหละ
นี่บ่วงหลังหนึ่งเอาไว้นี่เพียบัดเทียมีหนูขนแดงแลนกายคือว่า มันมาแตะทางนี่น่ะนะ นั่นกองเขากองหนึ่งพี่น้อง มันมาอยู่ที่ทางมาอย่าง เอามา บ่าวมีก็มายืนอยู่นี่ให้พี่น้องเห็นภาพน้ำกันก่อนเพิ่นสิว่าบ่าวมีตัว นั่น เฮ็ดคูรูอยู่หั่นล่ะนั่นบาดบ่าวมีก็สั้นโว้ไปเลยบาดทางหลุมมันเป็นหลุมเด้บ่าวสุธาเมื่อมันบ่เปลี่ยนจังซั่นมันก็บ่ได้ว่างอยู่นั่นนะ บ่าวมีไปซ่องบ่พอบ่าวมีก็เลยเอา อ่าเอากล้องเนี่ย ซ่องเข้าไปน้ำเหลือบน้ำใดนั่นนะพี่น้องก็พี่น้องเห็นก็เลยทักมาซั่นเด้เดี๋ยวนี้ บ่าวสุธาทางมันต้องทางเข้าไปจังซี่ก่อนเด้ ครับ เอาปฏิบัติการหาหนูเจ็บพี่น้องผม ทางโลดจังไดไม้นี่เขาก็บ่ได้อีกดอกบ่าวสุธา ให้บ่าวสุธาขัวแซ่บๆแล้วพี่น้องผม เพราะว่าถือว่าเป็นกุกมือว่างอันดับ หนึ่งสองสามในทีมงานเฮาแน่นอนพี่น้องนี่ พูดนะทางทางบ่ต้องห่วง
การออกล่าหนู
ครับ คือสิเสียงเอามือจกอยู่บ่มีบ่อยากให้จกนะคันเป็นหูย่านเที่ยมีงูว่ามันหยังดอกหนูมันสิอยู่คู่กับงูนะ
มันสิไปซ้ายนี่ครับแอดแลดอยู่นี่ครับ
เอา โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสุดท้ายอย่าเฝ้าให้ถ่ายไกลๆก่อน บ่าวมีก็บ่ได้เฉลียวใจบ่าวมีไปซ่องแต่จังสี
นี่ครับ
นี่ตัวหนูพี่น้อง โอ้ยลูกมันบ่าวสุธา
ลูกมันหนูหน่อยครับผม
ห้องอีกอีกแสดงว่าบักแง่ว่าท่านอันนี้อย่าเฝ้าเด้อ นี่พี่น้องผม นี่ เห็นตัวแล้วนะครับบ่าวมีใส่วิธีซ่องกล้องเข้าไปยังสีเลียงของเลียงนะ บ้านนี้ซ่องทางเรื่องยังสีบ่าวสุธานี่บ่าวมียิงอยู่นี่นี่
อืม แม่น
นี่เห็นบ่ห้อยพุ่นห้อยกระสุนทะลุเข้าไปพุ่น
แม่น
ห้อยไอ้นี่บ้านนี้บ่าวมีเดียอยู่ทางนอกบ่าวมีเด้ไปเข้าไปยังสีไอ้นี่
อื
เออเด้กล้องเข้าไปยังสีแม่นบ่ล่ะนี่นี่เด้กล้องเข้าไปแล้วครับอยู่ยังสีนะ
ม อื
เออไปสิไปเห็นว่าตัวคนบ่ได้เบิ่งยังสีบ่เด้มือเข้าไปซื่อๆเอาเอามันออกมาบ่าวสุธาโอ้ยว่ามันตัวใหญ่ตัวเมีย
ม
กุมไว้รุ่นพันดูตัวซุ่มนี่ ดึงหางออกมาพี่น้องผมว้ายก็บ่ขี้ไล่ตัวละบ่าวสุธา
ได้อยู่
ห่วยบ่ขี้ไล่บ่ขี้ไล่นี่กุมไว้รุ่นพันดู
กำลังถาวๆเลย
เออเทือกใส่บ่าวสุธาหาเป่าดูมันคือ
กลางหลังครับผม ถือหัว
อุ้ยพี่ครับพี่น้องเถือกหัวกระเถือก
ถือหัวถือหัวกระถือครับ
โอ้ว่ามันสมองมันบ่ตอนที่ว่า
แม่นนี่
หยิบตรงนั้น
สมองครับ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งจากบ่าวสุธาเนี่ยทางเข้าไปจอมทางเนาะพี่น้องเนาะ ยกยกดึงหางโชว์บ่าวสุธา เอาพี่น้องผมทางหนูกับไฟกับบ่าวสุธาเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดว่าพี่น้องผม ได้บ่าวสุธากะบ่ถือว่าน้อย พี่พร้อม
กำลังดีครับผม
หัวพี่น้องผม เอานี่ละ ปฏิว่าว่าวมีจังสัตว์จังสี่ผ้าให้มาเห็นภาพเหตุการณ์จริงเลยนะนะเพราะว่ากลางคืนมันบ่แม่นกลางเว้นแม่นบ่ล่ะพี่น้องต้องถางเข้าไปให้บ่าวสุธาหา บาดที่นี่เฮาต้องอ้อยต่อเดี๋ยวบ่าวสุธา เดี๋ยวสิพาบ่าวพาบ่าวสุธาไปเบิ่งฟังที่เหนียบาดตัวนี้มองนี่ไม้นี่คือสิบ่ได้แล้วเนาะครับเนาะ น่าสิเรียบร้อยแล้วฟังนี่คือจังไดคิดว่า
ย้ายย้ายมองครับเดี๋ยวย้ายมองครับ
ง่ายแม่นบ่ มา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 
เดี๋ยวย้ายมองซื้อมอง
มาบ่าวมีสิพามาเบิ่งหมองที่มันเหี้ยมที่สุดแล้วก็ได้ยากที่สุด ให้บ่าวสุธาเบิ่ง เจ้ามาเบิ่งหมองนี่ข่อยสิพาเบิ่งแบบ ทางเป็นโศกเบิดพี่น้องคิดเบิ่งบ่าวมีเที่ยว มันบ่แม่นธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้
ฉันเห็นบ่วงหางจากของกันมันถือก
กัน <laughs> นี่ตัวนี้ว่าท่านใดบ่าวสุธา นี่ นี่
โอ้ตัวนี้ยอมครับเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ว่าท่านใดคือตัวนี้ควายนี่ บ้านนี่กองเขาเย็นนี่ผมก็สิอ้อยอีก กองนี่เบิดประจำนี่ ปฏิว่าพวดนี่เอาบ้ามีมากวางไว้คู่มือนี่ว่างไว้คู่มือเด้กองเขาไปซ่องเบิ่งกัน นี่ เมื่อนั้นอยู่หันตาแดงก็คืออยู่หันสองมือมือสามจังได้ยิง พูนมันขวด เหี่ยมก้อเก้าขักบ่สัน สิอ้อยนี่ แล้วก็ เจ้าคิดเบิ่งดูสิเอาวิธีใดเดี๋ยวข่อยจะเอาสอบเขาลงมาข่อยเอามาพร้อมอยู่ แล้วก็สิเป็นอ้อยเป็นสองกองนะพี่น้องเนาะนี่นี่ก็เบิดนี่กองนี่ คือมันตัวเดียวกันบ่วะ บ่แน่พี่น้องบ่แน่บ่แน่ กองนี่แล้วก็ กองไหนอีกพี่น้องไปอ้อยทางเทิงพุ่นบ่เฮ้อ ยังพี่น้องผมหนูยังแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ จังสิก็อาจสิออกมานี่กลางคืนนี่ นี่ บ่ผ่านแล้วบ้ามีว่า เสียจังไดกาว่าหาหมองอ้อยดู หาหมองอ้อยเสียวเขาลงมา เยี่ยมพี่น้องเหลือนี่บักนี่แก้งนี่บ่ท่านเบิดพี่น้องผมเอาให้เบิดเลย ได้ยากเหลือเกิน พุ่นหาหมออยู่หุ่นบ่าวสุธาเดี๋ยวก็จะสอบเขาลงมา เอา ได้ทีมงานมาแบบนี้บ้ามีกับใจซืนพุ่นพี่น้องหาหมองอ้อยอยู่ เขา มาเป็นสอบพี่น้องผมผสมเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ลุย อยู่บ่อยู่กันให้ฮู้กันไปพี่เป็นพี่พี่น้อง เขาฮอดหัว บ้ามีก็ว่าอยู่บ่ได้แท้น้ำตัวนี้ตัวนี่น้ำตัวนี้แหละที่มันติดอยู่ไอ้นี่ เขาเป้าอยู่หรอกเว้ยพี่น้อง ลำตัวกับเขา อืม ค่าบ้านค่ากอพี่น้องผม ค่ากอลางงางเนาะพี่น้องเนาะ บ่ตัวน้อยบ่ตัวน้อยพี่ พี่แล้วก็ คั่วเอาได้เบิดฮอดใส่ฮอดโพนพี่น้องผมเพราะว่าหนูกับไผเนาะพี่น้องเนาะ เอา
ทางนี้บ่มีหม้อง
บ่มีมองบ่โอ้ยเจ้าทางออกแล้วมันสิอยู่บ่บัดนี้
อยู่ ไส
คุณน่ะห้อยขวดพี่น้องย่างเหี่ยมเลย ใส่อะ มันก็กวางข่อยที่ไอ้นี่นั่นแหละ กวางนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าต้องหาอีกจักกวาง โหดตัวนี้ ทางเทิงได้บ่เจ้าขึ้นไปได้บ่ กวางนี่ก็สิอ้อยไว้นี่น่ะนะเพราะมันเข้าคู่มืออยู่แต่ว่าเขาบ่ท่มซื่อๆขึ้นไปนี่ค่อยเคยขึ้นอยู่เด้ นี่เข้าป้องนี่รวดนี่ บุญบ่วงก็ยังไปปักอยู่พุ่นเสืออยู่ เจ้าสิกวดอ้อยบ่ซั่น ในในมองแห้งซั่น ก็แล้วแต่เจ้าดอกว่า แต่วันนี้ข่อยเอาก่อนเลย ได้อีกตัวหนึงก็ส่วงดอกพี่น้องผม ขึ้นแล้วพี่น้องผม รอให้ขึ้นก็ไผ่ก็ขึ้นบาทพี่น้อง <laughs> ไปเบื้องลานเล่าซะก่อน เดี๋ยวว่ามีขออนุญาตเอากวางนี่อีกก่อนพี่น้อง ต้องเอาให้ดับเบิดแก่งเนาะพี่น้องเนาะมึง นี่ มันก็โพดฉลาดดอกหนูตัวนี้ นี่พี่น้องผม เอา ให้มันหูไปว่าเขาสิบ่ได้ พูด จอ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่ถามมาด้วยครับเด้อเดี๋ยวบ้ามีสิตอบให้เลยที่เดียวสิอ้อยบ่ อ้อยว่าขันอ้อยสิเอาสอบเขาคืนให้ อ่าโอเค สมาชิกถามว่าเอาหนูกอไผ่สังเกตแนวใดมันอยู่แบบใดหูจังใดว่ามีหนูกอไผ่เดี๋ยวให้บ้าวสุธาตอบเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตแนวใดว่าหนู อยู่กอไผ่ มันสีมีมันมักอยู่กอไผ่อีหยัง แบบใดเดี๋ยวเฉลยให้ครับ ให้คำตอบพี่น้องแน่นอน มันมีหลักบ่วงหลักหนึ่งยืนบ่อยู่หัน มีอยู่ดิข่อยเอาบ่วงไว้อยู่ สิอ้อยข่อยว่าอ้อยทางพี่แล้วซื้อมือเจ้าทางไปทางทิศตะวันตกนั่นแหล้วมองไปเปลี่ยนทิศตะวันตกนะเอ้า มักไว้อย่างดีบ่าวสุธาเบิดเราเป็นขวดผุนตัวนี่ มันสิธรรมดาบ่ เอาพี่น้องนี่ล่ะขันมากับทีมงานมันก็สบายใจอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะดีกว่ามาหาเอง
เข้าในบ่ได้เว้ย
อืม อยู่ทางล่างสีเหลียวเห็นว่าต้องคิดน้ำดิ เอาบูกับไฟไว้แล้วว่ามีว่าดุดันกับบ่ดุดันปานนี้เด้พี่น้อง เดี๋ยวไป นี่บ้ามีว่าขันสิได้เวื้อมันต้องได้เวื้อกวางนี่ล่ะ แต่ว่ากวางไม้ของเพิ่นมันก็กลางกอไผ่เนาะมันก็น่าสนใจคือว่านั่นล่ะ สิปกพร้อมพู้นแล้วเพิ่นพูนเชี่ยวใหม่ มันขึ้นฮอดปลายพอดีลงมือเย็น เอาหวัดดีครับเว้ยจานวูแม่นบ่นี่ จานวูอีสานสะออนพี่น้องผมมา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  มาล่าหนูกับไฟน้ำกัน
เฮ็ดหยังครับไอ้
ครับยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะครับจานวูช่องจานวูอีสานสะออนนะพี่น้องเด้อฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์เพิ่นนะพี่น้องผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับฝากเอาช่องเจ้าของ
ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องไปพี่น้อง เอฟ ซี ไอเบา มีนะครับช่องอีสานบ้านข่อยเองนะครับ
ครับ เอาเลย
โอ้ยยินดีหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับเต็มที่
อ้าวฝากช่องนะครับช่องจานวูอีสานสอนครับช่องน้อยๆครับ
ครับผม
มาเห็นไอ้ไส้มัน
น้อยก็ใหญ่ได้ครับน้อยก็ใหญ่ได้น้อยก็ใหญ่ได้พอดีเพิ่นขับรถมาตาบ้านเพิ่นเห็นบ้าวมีห้อมทางห้อมสีอ้อยอีกกับหนูวัยรุ่นกลุ่มนี้
ครับผม โอ้ย
นี่กวางนี่ข่อยบ่ได้ยักเทียจานวูนี่
โอ้
นี่ข่อยอ้อยไว้ประมาณเดือนครึ่งนี่ ข่อยบ่ได้ยักเทียแต่ว่ามื้อคืนมื้อช่วงตีห้า
อืม เออ
ได้สั้นโบอยู่
โอ้เกี่ยวเลย
บาดที่นี่มาถางเอากับบ่าวสุธานั่นทีมงานพามาถางเอาใส่ละว่างคอรออยู่นั่นหนูนั่น
เห็นแล้วว่าได้แล้วว่าตัว
ได้ได้ตัวแล้วตัวนี้
ไหนเหรอ
นั่นครับไปเบิ่งเอา
โอ้ โอ้โห
จานวูอีสานสะออนพี่น้องผม
สุดยอดครับ เดี๋ยวว่าหมดเรื่อง
ยิ่งแล้วมันนิ่งแล้วมันเหี่ยลงทางใต้น่ะนะมันบ่เห็นแต่เดี๋ยวนี้
มื้อแรงนี่ว่าเนี่ยเด้อครับสิส่วนไปอยู่มื้อแรง
จังสิ ไว้ส่วนก็ส่วนตัว
เป่าหนู
เอาหยังก็อ้อยหนู
ไป
แอวบ่
ไปไปเป่าไปอูดอูด
เป่าแบบไหนเป่าแบบไหน
อูดครับ ไปอูด
อูด
อูดแบบเอาเฟี้ยงเขาบังแล้วเป่าเลยนะ
กลางเวทต้องเฮ็ดกลางเวทที่สั่น
กลางคืน
เอ้าคือได้เฮ็ดกลางคืน
หมาเอาหมาอะไรเขาหู้ซะแล้วจัดการเลย
เฮ้ยไปน้ำกันไปน้ำกันบ้านสุดท้ายเคยพ่อบ่แนวนี่
บ่เคยพ้อแหล้ว
ไปน้ำกันพี่น้องผมไปน้ำกัน
วันนี้ไปแทบสิซุมื้อนี่มีบ่ไปขึ้นสอง้คืนนี่ล่ะพักผ่อน
โอ ครับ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 
จังว่ามื้อแลงว่าสิไปลุยอีกอยู่
ไปน้ำกันเนาะครับเนาะให้ไปเฮ็ดน้ำเนี่ยคือบ่เฮ็ดกลางเว้นเนี่ยกลางเว้นแบบที่บางช่องเพิ่นเฮ็ดอยู่เด้กลางเว้นเป่าเข้าไปเลยว่าคือกันเด้
เออ โอ้
เพราะว่ากลางเว้นหนูมันอยู่หูเด้
กลางเว้นนี่เคยเคยเฮ็ดตั้งแต่ยามมัน
คันตามความเป็นจริง
ยามเขาเขียวอยู่ว่าหนูมันบ่อัดหูนะ
โอ
ยามนี้ย่านว่ามันกลางเว้นมันอัด
้ เอามื้อนี้จะว่างบ่ข่อยสิพาไปหม้องหนึงคันบ่ได้ว่ามีเอา เอาเจ้าของรับประกันนี่ล่ะว่าได้หมาอยู่ข้างร้านข่อย
มัน
เราอยู่กว่าหญ้าบ่ใหญ่
เออ
มันขวดออกมาคู่มือกลางเว้นก็กัดกอดกอดอยู่หั่นมีหนูตัวหนึ่ง
เออ อืม
ข่อยแพงไว้ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งเจ้าสิไปเฮ็ดบ่ เอาสูตรเจ้านี่ล่ะ
เออ
ข่อยสิทาอยู่ร้านก็เจ้าสิเฮ็ดอยู่หลังร้านข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาทีมงานมันผ่านตัว
ว่า
เออแม่น
มาเฮ็ดนำกันเลยคันว่าจั่งซั่น
ว่าไหน เออ
<laughs> หูจักหูจักกันคือเก่าพี่น้องผมจักกันเพียงกันคือเก่า
อ๋อ ว่าไหนไงดิ
บุ้ยจะมาเฮ็ดดีกันเดี๋ยวบ่าวสุธา เฮ้ เอาเอาปานนี้บ่เย็นนี่
เอาปานนี่ล่ะมันจังได้ยิง
โอ้ยมาที่หลังเพิ่นสิดังกว่าดิพี่น้องนี่ใส่เย็นนี่ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดพูดนะกวางเขา
โอ้ยมันเนี่ยมาขับแต่เท่า
โอ้ก็คือของเพิ่นตัวล่ะพี่น้องกวางเขาอยู่ทางใน อืมบ่าวมีจัดไปสองสามผ้าบ่าวสุดท้าคันบ่ได้จักตัวหนึ่งบ่เบียงนี่ตายเด้เจ้าว่าซั่นจำเป็นต้องยอมพี่น้อง <laughs> กับทีมงานเฮา เขาเป็นสอบพี่น้องบ่ต้องห่วง ครับพี่น้องผมกะกับทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะหนูก็ได้เรียบร้อยแล้วอ้อยไว้มองไม่เรียบร้อยพี่น้องผมวัยรุ่นกลุ่มนี้มันบ่ทันแตกกระจายบ่เป็นหยังบ่าวมีว่าขี้ร้ายก็ยังอีกละตัวสองตัว จัดการมันต่อไปพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมมาพอทีมงานมาพออ่า
ช่องจานวูอีสานสอนครับพี่น้อง
เออมาพอจานวูโอ้ยเนาะบ้านใกล้กันจานวูอีสานสวรรค์พี่น้องผมฝากเลยเด้อแล้วก็บ่าวสุธาทีมงานเฮาพี่น้องผมเดี๋ยวเฮ็ดเสียเฮ็ดใดแล้วก็ย่ำใส่กันไปก็สิไอ้นี่เองหรอก
ครับ
ครับครับแจกๆกันไป
โอ้ยให้ใส่น้ำได้ได้
ได้ครับผมได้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 จานวูได้บ่าวสุธาเฮาขอบคุณบ่าวสุธาหลายๆเด้อครับเด้อที่มา เป็นแห้งทางหนูให้ที่เห็นแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยพี่น้องตัวก็บ่ขี้ไล่ ครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมเอา
พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
ครับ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 สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับ
ับมวนซืนหัวแซวกันพี่น้องผมกับเสานี่บ้า แท่งงูกับว่ามันปลาไหลไปแล้ว <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ